สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีตุลค่ะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวตุลก่อนนะ Queen of Swords นะคะ The Moon ค่ะ Eight of Cups Queen of Pentacles ห้าถ้วยนะคะ Queen of Wands Eight of Pentacles Eight of Wands นะคะ The Hanged Man แล้วก็ Nine of Swords โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างมีมีเรื่องให้คิดเยอะเลยแหละ แล้วก็เหมือนกับเอ่อที่ผ่านมาเก็บเรื่องต่างๆมาคิดเยอะคิดมากค่ะ ในตรงนี้ชาวตุลเนาะ เหมือนกับว่าเป็นคนชอบคิดอยู่แล้ว ย้ำคิดย้ำทำย้ำทำอยู่แล้วค่ะ บางครั้งบางทีเรื่องที่เคลียร์ไปแล้วก็ไม่จบเนาะ เหมือนกับสถานการณ์จริง เหตุการณ์จริง เวลาอยู่กับเขาทุกอย่างมันดูราบรื่น แต่จริงๆแล้วลึกๆในใจค่ะ มีความกังวลใจ มีความหวั่นใจ หรือว่าเรื่องราวเก่าๆที่เคยมีปัญหามีประเด็นกัน ก็ยังเก็บมาคิดอยู่ ยังไม่สามารถที่จะตัดได้หรือไม่สามารถที่จะเอ่อเคลียร์ใจตัวเองได้ค่ะ ในตรงนี้มันทำให้เหมือนกับว่ากลายเป็นคนคิดเยอะคิดมากไปเลยเนาะค่ะ พลังงานในตรงนี้คุณนะคะ ชาวตุลเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเนี้ยบ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อมีอีโก้พอสมควรเลยแหละ แล้วก็เป็นคนเอ่อจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งอ่ะเอ่อเป็นคนที่ ชอบคิดอะไรวางแผนอะไรล่วงหน้าค่ะ เป็น เอ่อเป็นคนที่เหมือนกับมองเรื่องอนาคต แล้วก็ เหมือนเวลาที่คบใครอ่ะ หรือว่ามีความรักเนี่ยไม่ได้คิดแค่ณวันนี้ เหมือนคิดไปไกลอะค่ะ คิดไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันเนาะ เหมือนมองว่าคนคนนี้จะใช่ไหม คนคนนี้จะไปต่อกันได้จริงๆไหม ในตรงนี้ค่ะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตพอสมควรเลยแหละ ค่ะ พลังงานในตรงนี้เนาะ เอ่อ ก็บอกเลยค่ะ เป็นไปได้เลยว่าในเดือนนี้คุณจะได้ของขวัญจากคนรัก หรือว่าคนรักมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณนะ อืม ถ้าถามว่าความรักความสัมพันธ์แล้วอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้าง แต่ยังไงแล้วยังรัก ยังรักยังยังมั่นคงยังผูกพันค่ะ ในหลายๆคู่ที่โกรธกันนะคะ จะได้กลับมาคืนดี return หรือว่าจะได้กลับมาคุยกันใหม่ แล้วก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ณตอนนี้อาจจะเป็นอะไรที่คุณกับเขาอาจจะเพิ่งเริ่มต้น หรือว่าเพิ่งได้เริ่มคบกันก็ได้นะ ในหลายๆในหลายๆคู่นะคะ เพราะพลังงานการเริ่มต้นใหม่มันขึ้นมา แต่ในหลายๆคู่ที่โกรธกันก็เป็นพลังงานของการได้กลับมาคุยกันใหม่คืนดี return ค่ะ พลังงานในตรงนี้นะ เป็นไปได้ว่าคุณจะ เอ่อ มีโชคลาภที่ได้มาจากคนรักอะค่ะ เอ่อ พลังงานขึ้นมา แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณคาดหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน คุณคาดหวังที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน หรือว่ามองไปถึงมีแผนเรื่องการแต่งงานนะคะ ไม่ได้อยากคบแบบเล่นๆนะ อยากคบแบบจริงจังค่ะ เอ่อ ก็บอกเลยนะคะ ในตรงเนี้ย มียังมีเรื่องมีประเด็นให้ชาวตุลคิดเยอะคิดมากอยู่ เพราะว่าทั้ง The Moon ห้าถ้วย แล้วก็ The Hanged Man ขึ้นมาค่ะ อืม บางครั้งบางทีเป็น เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดนะ อ๋อ บางครั้งเรื่องที่ต้องการเคลียร์กับเขา Mika แนะนำว่าควรคุยควรเคลียร์กันเนาะ เหมือนเป็นการเคลียร์ใจกันนะคะ ในตรงนี้ใช้เหตุผลในการคุยกันเนาะ เพราะมันจะทำให้ชาวตุลไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก หรือว่าไม่ต้องเก็บอะไรมาคิดไปคนเดียวอะค่ะ เพราะพลังงานขึ้นมามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ชาวทำให้ชาวตุลไม่มีความสุขนะ ได้ในตรงเนี้ย เหมือนเก็บทุกเรื่องมาคิดนะคะ มันก็จะไม่มีความสุข เอ่อ ในตรงนี้ เอ่อ ก็บอกเลยค่ะว่าถ้าคนที่อยู่ไกลกันนะ มีแผนที่จะได้เดินทางมาหากัน หรือว่ามีแผนที่จะได้นัดเจอกันนะคะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าในตอนนี้ณเดือนนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชาวตุลมีหลายๆอย่างที่ยังคิดเยอะคิดมากอยู่ ยังเครียดอยู่กับความสัมพันธ์ หรือว่าอยากให้เขาปรับอะไร อยากให้เขาทำอะไร อยากให้เขาแก้ไขตรงไหนในตรงนี้ยังเครียดยังคิดมากอยู่นะ หรือว่าเขาทำอะไรให้คุณคิดเยอะคิดมากค่ะ ในตรงนี้ต้องเคลียร์ใจนะ บอกเลยค่ะ ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งอะไรที่ชาวตุลมันเป็นสิ้นปีแล้วเนาะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ หรือว่า เอ่อ อะไรที่ควรที่จะคุยกันเคลียร์กันเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ควรคุยควรเคลียร์กันณตอนนี้นาทีนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขาเนาะ ว่าในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไงอยู่เอ่ย Judgment The High Priestess Wheel of Fortune สี่ถ้วย Nine of Pentacles สามไม้ ห้าดาบ The Sun นะคะ สี่ไม้ แล้วก็ เจ็ดถ้วย โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขาในตรงนี้นะ บอกเลยว่าอย่างที่ Mika บอกเนอะว่าในหลายๆคู่มีประเด็นกันอยู่ หรือว่าเคยมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่เขาก็อยากจะเคลียร์ใจ เขาก็อยากที่จะ เอ่อ ง้อคืนดี รีเทิร์นนะคะ ในตรงนี้เนอะพลังงานขึ้นมา ก่อนหน้านี้มีเรื่องโกรธกัน มีพลังงานของ เอ่อ อาจจะเหมือนกับ ไม่ค่อยหวานแหวว ไม่ค่อยโรแมนติกกันเท่าไหร่อะค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ เอ่อ มันเป็นอะไรที่ถามว่าเขารักไหม เขารักนะ เขารักเขาผูกพันนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องมีประเด็นกันอยู่ หรือว่าอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างเนาะ ทัศนคติ หรือว่านิสัยบางข้อค่ะ ที่ยังเหมือนกับปรับกันไม่ได้อยู่นะ รอเวลารอโอกาสที่จะเคลียร์ใจกันอยู่ค่ะ ในตรงนี้นะ อืม พลังงานของ The Sun ขึ้นมา สีไม้ขึ้นมา ก็มองว่าเขาก็มองไปถึงอนาคตการสร้างครอบครัวร่วมกันเหมือนกันนะคะ ในตรงนี้นะ ยังไงแล้วคุณเป็นคนที่ตรงไทยตรงสเปคตรงใจเขาค่ะ ถึงจะมีปัญหามีประเด็นกันก็มองว่าเขาอยากปรับ เขาอยากเคลียร์ใจอยากคุยกันมากกว่าเนาะ ไม่อยากที่จะทำให้มันเกิดปัญหา ไม่อยากที่จะทำให้เกิดการทะเลาะกัน ก็บอกเลยว่าในตรงนี้ลึกๆแล้วเขายังหวั่นใจกับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เขาก็กลัวว่า อะไรหลายๆอย่างกลัวว่าคุณจะไม่รักเขาเท่ากับที่เขารักหรือว่าเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาไอ้ความขัดกันความขัดแย้งกันความไม่เข้าใจกันในตรงเนี้ยค่ะ เขาก็มองไปถึงว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาไปกันต่อได้ไหมหรือว่าต้องปรับต้องจูนอะไรกันบ้างนะเพราะยังไงแล้วเขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณเขาตัดสินใจที่มีคุณไว้ในความสัมพันธ์ค่ะเพราะว่ายังรักยังผูกพันอยู่ แล้วก็ยังต้องการจริงจังกับความสัมพันธ์อ่ะก็ไม่ได้อยากคบแบบเล่นๆเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณทั้งคู่ ต้องปรับกันเพราะในในมุมของเขาเขามองว่าเอ่อมันจะมีนิสัยบางอย่างของชาวตุลที่เขารับไม่ได้อันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะในฝั่งของชาวตุลก็เหมือนมีนิสัยบางอย่างของเขาที่ชาวตุลรับไม่ได้ในตรงนี้มองว่าทั้งสองคนต้องปรับต้องคุยกันนะคะถึงจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ได้แบบราบรื่น โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหมเอ่ยเขารักเขาชอบคุณไหม ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงเอ่ย สองเหรียญค่ะเก้าเหรียญอ่าเขารักเขาชอบเขาผูกพันกับคุณนะตัดไม่ขาดด้วย เอ่อที่ผ่านมามีปัญหามีประเด็นกันมาแต่ยังไงก็ตัดไม่ขาดค่ะความรักเป็นแบบ infinity เลยนะเหมือนมัน รักลึกซึ้งรักล้นใจรักไปหมดอะค่ะในตรงนี้แปดดาบขึ้นมานะยังถอนตัวไม่ได้ถึงจะมีประเด็นกันถึงจะไม่เข้าใจกันยังไงก็ยังต้องการที่จะเคลียร์ใจต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ อืม หกไม้ยังอยากไปต่อความสัมพันธ์ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะมองไปถึงเรื่องอนาคตเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันนะในตรงนี้พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์เช่นกันค่ะ อ่า The Chariot ขึ้นมาก็เป็นอะไรที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ห่างๆกันหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะช่วงนี้ อ่า หกถ้วยหกเหรียญ อยากที่จะปรับอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์ค่ะเหมือนกับว่าอ่าหกเหรียญหกดาบนะหกหมดเลยนะคะในตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่เอ่อปรับตัวเข้าหากันเป็นช่วงเวลาที่ take care ดูแลกันค่ะเหมือนกับ ถ้ามีปัญหามีประเด็นก็เหมือนกับปล่อยให้ เวลามันผ่านๆไปเนาะแล้วก็ค่อยคุยกันอารมณ์ประมาณนี้นะคะระหว่างคู่ของคุณเนาะอ่าอุปสรรคปัญหา Nine of Cups Justice อืมเหมือนเป็นอะไรที่ไม่คุยไม่พูดกันมากกว่าค่ะในเรื่องที่ต้องต้องพูดต้องเคลียร์นะสาม สามเหรียญ มองว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณทั้งคู่อะมีใจให้กันยังไงก็รักกันอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าเหมือนต่างคน ต่างเอ่อคิดว่ารอรอการเติมเต็มความรักให้แก่กันนะคะ ในตรงนี้เหมือนกับว่าถ้าได้คุยถ้าได้ปรับถ้าได้เคลียร์กัน Mika มองว่าจะเข้าใจกันมากกว่านี้เนาะแล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นกว่านี้ได้อะค่ะ ในตรงนี้ต้องลองดูต้องลองคุยกันต้องลอง ในตรงนี้ค่ะ ปัญหาระหว่างคู่ของคุณนะมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีหลักการนะคะอ่าแล้วมันจะทำให้เหมือนคลิกกันยากเข้าใจกันยากหรือว่าทำให้ขัดอกขัดใจกันในหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ ในตรงนี้ต้องปรับหรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันต้องเคลียร์ใจกันนะในตรงนี้มองว่าเป็นอุปสรรคระหว่างคู่ของคุณนะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่เล็ก ๆ น้อยๆนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรที่ จะทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนอะมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ มองว่าปรับกันได้เคลียร์กันได้คุยกันได้ในเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะ เพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ Eight of Wands ค่ะ Page of Cup Page of Pentacles นะคะ Eight of Swords Queen of Cup แปดไม้ค่ะ แปดถ้วย สิบเหรียญค่ะ แปดดาบ และตามมาด้วยสองไม้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวตุลนะคะ ก็บอกเลยว่าพลังงานในตรงนี้ความสัมพันธ์จะราบรื่นขึ้นดีขึ้น แล้วก็เหมือนกับคุณกับเขาอะค่ะ มีการปรับตัวปรับใจเข้าหากันนะในตรงนี้มีพลังงานของความรักความผูกพันค่ะ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างรักแหละ แต่ว่ามันแค่มีเรื่องบางเรื่องทัศนคติหรือว่านิสัยบางข้อที่ต้องปรับกันจริงๆนะ พลังงานของชาวตุลมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในช่วงเดือนนี้มีทริปท่องเที่ยวเนาะ มีทริปเดินทางร่วมกัน มีทริปกระชับความสัมพันธ์ค่ะ แล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่อีกในหนึ่งก็เหมือนกับคู่ที่กลับมาคืนดี return กลับมาคุยกัน มันความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นราบรื่นขึ้นนะคะ แต่ในตรงนี้บอกเลยว่าในใจของชาวตุลยังมีเรื่องที่คิดเยอะคิดมากอยู่ กลัวกับความผิดหวังกลัวกับความเสียใจนะ ชาวตุลในหลาย ๆ คนนะคะเหมือนเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดมาเครียดนะแล้วค่ะในตรงนี้บอกเลยว่าเรื่องที่เคยมีปัญหามีประเด็นกันเนาะจะมีการได้เคลียร์ใจกันปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นราบรื่นขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อะค่ะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลา make money หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะว่าติดงานเนาะเป็นช่วงเวลาที่ทำงานเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ ในตรงนี้เนาะมันอาจในหลาย ๆ คู่อะ ที่ผ่านมาหรือว่าอาจจะเจอกับปัญหากับอุปสรรคเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ว่ายังไงแล้วยังคงไปต่อค่ะยังไม่สามารถที่จะถอนตัวจากความสัมพันธ์ได้เพราะว่ายิ่งรักยิ่งลึกซึ้งยิ่งนานวันยิ่งรักล้นใจอะค่ะในตรงนี้นะพลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่อาจจะตัดใจได้จากความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะชาวตุลมั่นคงในความรักความสัมพันธ์เนาะแล้วมองไปถึงอนาคตมองไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันคู่ที่อยู่ไกลกันค่ะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้มาพบได้มาเจอกันเนาะมันเป็นพลังงานของความคิดถึงเป็นการรอคอยค่ะเอ่อเหมือนกับว่า มีมีมีการนัดเจอกันมีการเอ่อมาได้พบได้เจอกันในเดือนนี้พลังงานขึ้นมานะคะค่ะหรืออีกในหนึ่งเนาะคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันอยู่ในเดือนนี้จะได้กลับมาคุยกันจะได้กลับมา return คืนดีค่ะพลังงานของสองไม้นะเอ่อเป็นอะไรที่ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นราบรื่นขึ้นแล้วก็เหมือนเข้าใจกันมากขึ้นได้ปรับได้เคลียร์กันนะคะโอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวตุลเนาะค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกนะคะเอ่อคู่ที่แบบว่าเคยมีปัญหากันก็ได้เคลียร์ใจกันเนาะ ค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะอ่าก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่นะคะที่มีปัญหามีประเด็นจะได้กลับมาเคลียร์ใจจะได้กลับมาคุยกันแล้วเหมือนกับว่าชาวตุลเนาะยังคงคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะหรือเก็บหลายๆเรื่องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไปคิดนะในตรงนี้ต้องพยายามปล่อยวางนะคะเพื่อให้ ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนทำให้ชาวตุลนะคะมีความสุข happy ending ในความสัมพันธ์มากขึ้นนะยังไงแล้วมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันควรเคลียร์กันหรือคุยกันด้วยเหตุผลนะคะยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวัง happy ending นะคะและกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ